เรียนห้องเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ
เสียงไรพร
วันนี้นะครับ
เสียงนก
อ่าก็จะไป
กลาง
อ่าออกล่านกต่อนกนะครับกับพ่อบัตรนะครับทีนี้
คุ้มเดียวสิครับ
พ่อบุญทันนะครับก็
โอเค
มาหา ที่บ้านนะครับ บอกว่าจะไปต่อด้วย
ก็
นะครับ แต่ว่าพ่อบัตรนี่ยังซ่อมรถใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะครับอ่าเดี๋ยว ก็จะมานะครับ ก็เลย
หลายตัวอยู่ครับตัวนี่บ่พอ
อ่าบอกว่ามาเจออีกหนึ่งเซียนว่าอย่างนั้นนะครับกำลังพางพะเนียดอยู่พอดีเลย
เสียงของที่บิวนี่จี
นะครับ ก็จะไปทักทายท่านนะครับ ผม
มันแรงมากท่าน
ก่อนอื่นไปสวัสดีครับพ่อบุญทันครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่าวันนี้พามาหา
พ่อเป
พ่อเปเซียนนกอีกหนึ่งหนึ่งท่านใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ
คือจริงๆแล้วอยู่ใกล้ผมนี่แหละแต่ว่าผมผมไม่รู้จัก
นั่นแหละ
นะครับ อยู่ใกล้กัน
ก็
นะครับ
มาทำความรู้จักนี่แหละ
อ่าวันนี้เอาเอาเอานกต่อมาด้วยใช่ไหมครับวันนี้
เอามาด้วย
นกต่อกี่กูวันนี้
สามกุกไอ้สามกุกขวาง
สามกูคู่อ่างโอ้
อ่า
จะเอามาโชว์เต็มที่เลยวันนี้
เออเอามา ไอ้ลองเครื่องข้อสนิม
โอ้ครับผมนี่ครับอ่าเดี๋ยวไปดูอ่าพ่อเปใช่ไหมครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่ครับ กำลังพางพะเนียด
ครับผม
อยู่พอดีเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็อีกหนึ่งเซียนใช่ไหมครับนี่
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้มามามาซื้อนก
ครับ
มาหาซื้อนกต่อ
ครับครับ
โอ้ครับ
จะเอากับพ่ออุ่นทัน
อ่า
อยากได้เร็ว
อยากแต่ว่าพ่อบุญทันจะขายให้พอดี
ก็จะปล่อยให้จะจะจะแบ่งให้ไปเล่น
อ่านกหลิวตันใช่ไหม
อ่าที่ชอบ ก็ไม่ตันหลิว
หลิวห้อย
หลิวต้นหลิวต้น
อ๋อหลิวต้นเฉยๆครับ
หลิวต้นเสียงเล็ก
อ่าครับหลิวต้นคือมันจะ
อืม
หลิวแค่คำเดียวสองคำจากนั้นก็กุกยาวไปเลยนะครับบ้านผมเรียกว่าหลิวต้นนะครับ
ครับ
อยู่ต้น
อ่าหลิวต้น
ยังแรกมาท่านมัน
อ่า
อืมถึงอยู่บ่ท่าน
เนี่ยครับ
ท่านท่านหาโมงสี่โมง
อ่า ก็ใช้ใบมะขามนะครับตอนนี้พางอยู่
ใบมะขาม
นะครับ ใบไม้นี่มันใช้ใบอะไรพางได้บ้างครับนอกจากใบมะขามแล้วพ่อพ่อเป
พ่อ
ใบไม่ปลอมก็ได้
ใช้ทุกอย่างแหละ
ใบไม่ปลอม
ได้ทุกอย่างเลย
ครับผม
อืมไม่เลือก
ไม่เลือกอันไหน
แล้วแต่คนถนัด
ใบไม่ปลอมผมเอาใบไม่ปลอมด้วยพอ
<laughs>
แต่ว่าอันไหนมันเขียวๆ
ซื้ออยู่งานไก่ย่างอันละยี่สิบบาท
ฮะ
ใช้ทุกอันเลย
ยี่สิบบาทเลย
ใช้ได้ทุกอันเลยขอให้มันเขียวๆโอ
ครับผม ของมันเขียว
คอย้ซื้อมามันเป็นร้อย
ครับผม
ผม
อ่า
นกคอยมันคอยใช้ใบใบผมนกบ่เขา
ครับดูนกครับนกก็มีนะครับ
คอยถอดโยนถิ่มมาเลย
ผมซื้ออยู่งานไก่ย่างอันเมื่ออัน
อืม
นั่นแหละ
อันยี่สิบบาทยี่สิบบาทผมแซมเบิดเลย
ครับ นก
โยนถิ่มหมด
กี่ตัวครับพ่อพ่อเปครับนกประมาณ
นกนก มีสี่ตัวของพ่อมีสี่ตัว
ต่อกี่ตัวครับต่อ
ต่อสองตัว
ต่อสองนกใหม่อีกสอง
นกใหม่สอง
ครับผมนกใหม่นี่ออกต่อหรือยังหรือว่า
ออกต่อเพียง สองหนเนี่ย
อ๋อสองครั้งนะครับ
เนี่ย เนี่ยเงาๆใช่ไหม
ครับ ก็ เลยมีเซียนท่านหนึ่งจะมาขอ
ครับ
อ่าแบ่งอ่า
เลี้ยง
มีวิธีดูไหมล่ะครับมาซื้อนกนี่มีวิธีดู
มีวิธีดูไหม
มี
อ่ามีวิธีดูไหม
มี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 ครับ
มีอยู่ใช่ไหม
ครับครับครับ
โอ้ เอาละเอาละเอาละจะได้ทำ
ครับมีมีมีครับมีอยู่
อ่า สำหรับพ่อบุญทันนี่ไม่เชื่อนะครับแกไม่เชื่อแกบอกว่าดูที่ผลงานอย่างเดียวนะครับไม่ดูลงดูลายไม่ดู
ไม่ดูอะไร
ไม่มีเหมือน
ไม่ดู
ทั้งสิ้น
กันแหละไม่ดูลงดูลายเลยขอให้ขันดี
อ่า อ่า
ดูที่ผลงาน
พ่อเปแล้วครับมีการดูลงดูลายอะไรไหม
ไม่มีเลยพ่อ ถ้ามันคันดีอย่างเดียวพ่อชอบเลย
อ๋อไม่มีวิธีดูเลย
ไม่มี
อ๋อแต่ว่า
ขอให้ขันขอให้ขันดี
ลุงนี่มีแน่นอน
ครับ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 
เออ
มีอยู่มีอยู่
พอจะบอกให้ลูกให้หลานได้รู้จักไหม
ครับครับครับเบิ่งไล่เบิ่งหยังมันอยู่
เออ
เบิ่งไล่เบิ่งหยังอยู่
เอาเอา มีวิธีดูยังไงบ้างครับผมเอาขอขอถามเราทีนี้
เบิ่งลิงเบิ่งไล่มันนี่แหละ
อ่าดูดูตรงไหนบ้างครับเอาสมมติว่ามาซื้อปุ๊บนี่
เบิ่งอวัยวะ เบิ่งขาเบิ่งแข้ง เบิ่งขาเบิ่งแข้งมันนี่แหละ
โอ้ขาดูยังไงครับ
ขามักขาใหญ่ทึมๆมุกๆขาใหญ่ๆขามุกๆขาตันๆครับครับครับ
โอ้ ขาใหญ่ๆมุกๆตันๆตัวแล้วครับตัวเป็นยังไง
กินได้เขา
ตัวใหญ่ๆ
กินได้เขา
อ้วนๆมุก
คอยสั่งกินร้านกันซิ
โอ้ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเอ่อลายปีกลายอะไรมีไหม
ๆครับ บ่บ่มี มักมักอันขาใหญ่ขามุกๆลายหลายๆลำ
ลายนี่หมายถึงว่าลายอะไรครับ
ๆลายคอ
โอ้หมายถึงว่าลายคอมันยาวลงมา
ครับครับครับ
ยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งดีเหรอ
ครับ
ถ้าสั้นเป็นไง
บ่มักปานใดกันสั่น
ทำไมถึงไม่มักสาเหตุคืออะไรครับไม่ชอบนี่เพราะอะไร
บ่บ่มักมันลายหน่อยบ่มักมักลายหลายๆมักลายหลายๆครับครับ
โอ้ ลายคอมันมีนิดเดียวเลยไม่ชอบ ชอบลายแบบลึกๆหนาๆ
ครับครับครับ
ยิ่งหนาเท่าไหร่ยิ่งดี
ครับครับโอ้อยากได้เด้เนาะมีแรง
อ่า
ห้าโมงหกโมงประมาณทันอยู่เนาะพอเนาะ
<laughs> อยากได้นก
ทันอยู่เนาะ
เออ ไปต่อด้วยกันไหมล่ะวันนี้
ฮะ
<laughs> หรือไม่หรือไม่ว่างครับ
บ่ว่างแล้วครับผมไปนำพระเรื่อยอยู่แหม
โอ
พระพา
้
เรียบใหญ่ๆได้
ไปไป
อืม
บ้าน
แซ่บหลาย
แซมหน่อยก็ให้เนาะ
ครับ
ซ่านก็ได้โอ้
มันหลายได้เลย
เออ
โอ้แซมสองอันผมแซมบักหนาตึบนี่
แล้วทีนี้ สนับปีกเป็นไงสนับปีกมีวิธีดูไหมครับไหลนกนี่สนับปีกอ่า
เห็นยาวๆยาวๆปีกมันผม
ดูอะไร
ผมตัวคนจดเลยยาวๆสั่นบ่มัก
ปีกต้องยาวด้วย
ครับ
เออปลายปีกเป็นไงปลายปีกชิดกันเลย
ครับ
อืม ครับอันนี้คือวิธีเลือก
ครับครับครับ
สีเกี่ยวไหมสีแดงสีเทาสี
มักสีขาวๆมนๆแหล้ว
โอ้มักสีเทาขาวมน
ครับครับครับแม่น
โอ
เว้าถือเว้าถือครับเว้าถือว่า
้ อันนี้ชอบเลย
ครับครับครับ
แล้วถ้าเป็นสีอื่นล่ะครับ
บ่มักสีแดงๆนกมันแคะนกดิ้น
โอ้สีแดงนี่นกดิ้น
ครับ
ครับ
นกดิ้น
ถ้าสีเทานี่
นกดิ้น สีขาวๆมนๆมันหู ขาวมันบ่พอนกบักอันริ้วของพ่อนี่ขาวๆมันบ่
อืม
คอยโดยมากคอยสิบ่เบิ่งไปเบิ่งเอา ชอบเอา
อ่า อืม ครับ
มักอยู่ ขายนกต่อไปเมื่อวานนี่มันบ่มีนกต่อแต่เนี่ยมันเป็นนกแอบนกขัน
อ๋อก็เลยมาหาซื้อ
ครับ
ครับเพราะว่าขายไปแล้วเมื่อวานนี้
อืม
อ๋อขายไปทางไหนครับนี่
นุ่นสะอาด
โอ้โนสะอาด
ครับก็จะมาซื้อพี่น้องนี่แหละก็จะมาซื้อ
เออ อ๋อก็เลยก็
อาจารย์บ่แม่นขายอาจารย์ยง
หืม
อาจารย์ยงเราเส้นนกบ้านโนนสะอาด
บ่
อืม
อาจารย์อาจารย์ยงเราดังเด้เราเรียนมาจากไหนอาจารย์ยง
บ่แม่น บ่บ่ครับ
อืม
บ่แม่นบ้านนั้น
ครับโอ้ขอบคุณนะครับให้คุณพ่อพาไปดูนกต่อตัวเด็ดของคุณพ่อนะครับผม
ไม่มีตัวเด็ดหรอก
อ่าเอาเด็ดสุดนั่นแหละเอาเอา
นี่
เอามาเบิ่งแม่พอ
เด็ดสุดของคุณพ่อเลย
พอเอามาเบิ่งในนกต่อไหม
ครับ
เบิ่งสมหน้าสมตา
อ่าดูดูครับผมคุณพ่อเปจะพาไป
ก็มีแค่นี้เลย
ดูนกเด็ดไปอย่างนั้นนะครับ
มีแค่นี้แหละ
โอ้
เด็ดไม่แฉะ
เออมันนกกี่ปีแล้วครับเนี่ยมันนก
เพิ่งเอามายังไม่ได้ต่อสักทีเลยนี่
อ๋อ เพิ่งเพิ่งซื้อเขามา
พ่อทำเอามาให้
โอ้ประทันมาให้
ครับ
โอ้
เอาเบิ่งเนี่ยพอ
ครับ
นกตัวเอาส้มเบิ่งเนี่ยเปิด
พ่อท่านเอามาให้
ฝั่งนี้
ตาเบิ่งเนี่ย
สองตัวนะครับนู่นสองตัวนะครับ
สองตัว ผม
อืม ครับก็มาดูนะครับนกคุณพ่อเปนะครับ อืมนะครับ ตัวใหญ่นะครับนกตัวนี้ อ๋อแล้วก็เป็นนกของพ่อ บุญทันนะครับอยู่ในพะเนียด <laughs> เปิดนิดเดียว เสียงเล็กนะครับคูแล้วเมื่อกี้นี่
เก่งของพ่อบุญทันเก่งมากเลย
ฮะ
เก่ง
นกตัวนี้เก่งใช่ไหมครับอ่า
ตัวเก่งมันเลยล่ะ
ตัวเก่งเลยสามกุกนี่โอ้เคยไปต่อด้วยกันแล้ว
ใช่
สามกุ๊กคูอ่าง
เคยไปแล้วหน สองหนแล้ว
อ๋อครับอ่า อืม ครับ
บางทีก็อ่างบางทีก็ไม่อ่าง
ผู้วาง เสียงหน่อยเนาะ
ไอเด็กก็คู่เลย
ครับเสียงเล็ก
ผู้เลย
ข่อยมักแต่เสียงน้อย
มัน ไม่ค่อยคึก
ซ้ำนี่บ่โต
เสียงใหญ่ข่อยรอมาคำบงลงเข่งมัด
เจ้
มาดูนกสามกุกหน่อย
ซ้ำนี่บ่บักริว ซ้ำนี่บ่โตโตเฮียน
ซ้ำนี่แหละมาเสียงซ้ำคนนี้
สามกุกเต็มไหมพ่อเต็มไหม
นะครับ
สามกุกเต็มไหมหรือ
เต็มเต็ม
เต็มเลยตัวนี้ นะครับโอ้
ถ้าไม่เต็มก็เรียกสองกุกห้อยแล้ว
อืม
เขาไม่เรียกสามกุกแล้ว
ครับเต็มเปี้ย
เสียงดังกว่านี้ที่พอตัวริวตัวนี้
เสียงดังเสียงไทยก็นี่
อืม
เจ้
ไปดูตัวตนนะครับ
ครับเพราะว่าคอยจะเก็บไว้ ทำเจ้าได้คอยจะแบ่งให้
ตัวนี้ ขาใหญ่
ครับครับครับ
นะครับขาใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่มาก
แต่ว่า คอยว่าหกร้อยห้ามต่อ
ครับบ่ต่อ
นะครับนกตัวนี้
ขันต่อกันอย่าซื้อ
บ่ต่อบ่ต่อบ่
เออ
อืม
ต่อ
ห้ามซื้อ
บ่ต่อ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 
โอ้ จะขายให้เฉพาะคนที่ต่อเท่านั้นใช่ไหมครับ
อืมมา
บ่ต่อบ่ต่อ
ถ้าคนซื้อไปเลี้ยงเฉยๆไม่ขายให้
ไม่ขายให้
ไอ้ไอ้พ่อเปียพาไปมื้อแลง
โอ้ จะต้อง
นะพ่อเนาะ มาจะต่อนก
จะต้องต่อ
จะต้องต่อ
นะ
เศร้าของไปเลย
ด้วยกัน
อ่า
ครับ
ฮะ
นก
คืนสองไป
ขายให้หมดทุกตัวถ้าต่อนี่
ครับ
มื้อเช้า
หามัน
<laughs> โอ้
ถ้าซื้อไปขาย ไม่ขาย
โอ้ถ้าซื้อไปขายต่ออีกไม่ขาย
ไม่ขาย
อ่าแต่ถ้าซื้อแล้วเอามาใส่พะเนียดไปต่อด้วยกันนี่ให้
ถ้าถ้าขายรู้ก็ไม่ได้อีก
<laughs> อ่าครับเอามาดูนกสามกุกตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้สุดยอดครับพ่อ ตัวใหญ่ขาใหญ่นะครับนะเป็นไงครับอาจารย์
มักอยู่ครับมักอยู่ตัวนี้
ฮะ
มักอยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวมุกอยู่
เอ่อตัวใหญ่ตัวมุก
ครับตัวใหญ่ตัวมุกอยู่ขาใหญ่
ครับ
ขามันใหญ่
ขาใหญ่เออ
ขาใหญ่ขามุกแต่ว่า
สีเป็นไงสีนี่ชอบไหมสีในตัวนี้
มักอยู่มักอยู่
อ่า
สีดีอยู่ตัวนี้ก็สีดี
อ่า
สีดีไล่คอล่าง
มันออกโทนสีอะไรนี่พ่อ
ที่ขาวมันมน
ขาวมนใช่ไหมตัวนี้โอ้
แล้วขันอยู่ไกล
นั่นแหละนก ทุกอย่างอย่าถามไปเบิ่งเอา
อืม
ชอบใจก็เอา
อ่า
มันมากเรากันรถเที่ยว
อืม
เพราะคอยเลี้ยงบ่มีตำรา
เอาเอาไป
อืม
ผลงานหมาน
อืม
โอเค
เออผลงานมันโอเคใช้ได้เลยอ่า
อืม
อ่า
ผมเอาจะใบไม้กรอบ
ถ้างั้นก็ไปทดสอบตัวนี้เนาะถ้าผ่านเอาตัวนี้เลยเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาถ้ามันผ่านก็เอาตัวนี้แหละไม่ต้องดูลายเนาะก็ดูได้ดูผลงานแล้ววันนี้ นะถ้าเกิด ได้ไป ต่อด้วยกันนะครับ
ผมว่าได้ไปมันผมมีธุระอยู่
อืมนะ
พระพระ พระมันโทรมา
เอาละครับประมาณนี้เดี๋ยวสักหน่อยก็จะพากันไปออก ล่าแล้วนะครับสักหน่อยนะครับเดี๋ยวรอ
โอ้ขันอยู่ใกล้อย่างพอไปเอามาให้เนาะ
สักหน่อยนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
แต่จะเข้าว่าได้ยินว่าพาไปเอา
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่
ไกล
หืม
ป่า
ไกลเขาจะ
นะครับ
นัดที่งานจะไป
ครับก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป นะครับและ ท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อปีครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แล้วก็พ่อบุญทันครับผมเราเจอกันที่ป่าเนาะพ่อบุญทันเนาะ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ